สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมความสวยงามของพุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์จังหวัดนครนายกกันนะคะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือ มีการประดิษฐาน พระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่ มีภูเขาเป็นฉากหลังสุดสวยงาม พระพุทธรูปองค์ใหญ่ เป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปางแสดงโอวาทปาติโมกข์ขนาดหน้าตัก 9 เมตร สูง 13.5 เมตร ล้อมรอบ ด้วยพระพุทธรูปอีก 1,250 องค์ เป็นตัวแทนพุทธสาวก แสดงถึงวันมาฆบูชาที่มีพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นพุทธสาวกจำนวน 1,250 รูป มาชุมนุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หลายคนที่มาท่องเที่ยว จังหวัดนครนายกก็จะแวะมาที่นี่ เพื่อมากราบขอพรทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต แถมยังได้ถ่ายภาพสวยๆ เป็นที่ระลึกอีกด้วยนะคะ โดยอุทยานมาฆบูชาเปิดให้เข้าชมทุกวัน ถ้ามีโอกาสได้เดินทางมาเยือนจังหวัดนครนายก ก็อย่าลืมแวะมาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาแห่งนี้กันนะคะ